ก็ตรงนี้เนี่ยพอมาถึงจุดๆนี้พักก็อยากจะถามอาจารย์นิดนึงว่าเคยมี moment ที่รู้สึกว่าตัวเองท้อไหมหรือว่าเหนื่อย แล้วเวลาที่ตัวเองท้อและเหนื่อยเนี่ยกับการทำงานต่างๆ
อืม
จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ
อืม
อาจารย์มีแนวคิดยังไง แล้วก็ ได้ให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างนะคะ
อือฮึ เอ่อทุกช่วงของชีวิตทุกคน จะต้องมีการท้อจะต้องมีการเหนื่อยและนั่นก็คือเหตุผลไงคะที่เขามี weekend หรือเขามีวันหยุดสุดสัปดาห์ให้เราพักผ่อนและเขามี vacation ให้เราไปใช้คนไทยเนี่ยเสียอย่างหนึ่งเรามีความรู้สึก guilty ถ้าเกิดว่าเราต้อง take vacation โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกข้าราชการเพราะฉะนั้นเปลี่ยนวิสัยทัศน์เมื่อถึงเวลาที่เราจะ vacation เรา vacation มันเป็นการชาร์จแบตเตอรี่นะคะ และสำหรับช่วงที่เรา take vacation ไม่ได้ถ้าเกิดเราท้อเราทำยังไงนะคะแน่นอนฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำหรือ กำลังใจหรือการสูญเสียกำลังใจเนี่ยให้มองว่ามันเป็น เหรียญสองด้าน ถ้าเกิดว่าวันไหนเนี่ยคุณรู้สึกแย่ คุณมองอีกด้านหนึ่งของความแย่ก็คือว่าด้านแย่อยู่กับคุณ มันก็จะต้องเป็นด้านดีวันยังค่ำนึกออกไหมฮะและถ้าเกิดว่า วันไหนเป็นวันที่ดี คุณก็จะต้องทำใจว่าสักวันหนึ่งมันก็จะต้องเป็นวันที่แย่ด้วยเช่นเดียวกัน หลายๆปัญหาฮะเป็นปัญหาที่มันไม่ใช่ปัญหาที่เราไปหัวฟูโดยใช่เหตุเพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากที่ได้เหยียบบนโลกนี้สี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยเราก็ตัวอาจารย์อ้อเองเนี่ยเรียนรู้ที่จะละบางทีก็ปล่อยวางกับปัญหานะคะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เองและก็จะมีความเอ่ออะไรอะ จะมีประสบการณ์ที่ดีมากขึ้นนะคะหรือความมั่นคงมากขึ้นในการพิชิตปัญหาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยใครมาซุบซิบนินทาเรามันก็ถือว่าเป็นปัญหาหนักอก ต่อไปในอนาคตมันจิบจอยหนูเอ๋ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีที่เราจะเดียวกับปัญหาก็คือเราจะต้องทำใจว่าสักวันหนึ่งปัญหาเหล่านี้มันก็จะไม่เป็นปัญหาสักวันหนึ่งสิ่งที่ทำให้เราท้อก็จะไม่ทำให้เราท้ออีกต่อไป
อืมเป็นแนวคิดที่ดีมากค่ะ
อืมก็คิดบวกใช่ไหมคะต้องคิดบวก
อืมฮะ
แล้วในความคิดเห็นของอาจารย์นะคะว่าความสำเร็จเนี่ย ของ อาจารย์เองนะคะนิยามของความสำเร็จเนี่ยคืออะไรแล้วก็คุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อือฮึ ค่ะ คุณเชื่อไหมว่า อาจารย์อ้อก็ทำรีเสิร์ชทำวิจัยนะคะอยากจะเรียนรู้เหมือนกันว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เขามีความมั่นคงแค่ไหน หลายๆคนที่ประสบความสำเร็จ เขาบอกว่า สิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จก็คือ เขาทำวันนี้ให้ดีที่สุด เขาไม่มีโกในชีวิตว่าอีกสิบปีฉันจะต้องเป็นนี่ อีกยี่สิบปีฉันจะต้องเป็นนั่น เข้าใจฮะเวลาที่คุณสมัครงานเขาก็จะถามคุณว่าอีกสิบปีคุณต้องการเป็นอะไร แล้วคุณก็จะตอบแบบมั่วๆไปว่าอีกสิบปีฉันอยากจะเป็นนู่นเป็นนี่ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเกมชีวิต แล้วแล้วมันเป็นคำถามที่เขาต้องการให้คุณตอบคุณก็ตอบไปแล้วก็จะต้องมีเหตุผลชัดเจน แต่อย่าไปซีเรียสอะไรกันมากนะว่าอีกสิบปีฉันจะต้องได้เงินเดือนเท่านี้จ็อบแรกของฉันฉันจะต้องมีเท่านี้และจะต้องเอ่อไม่ได้น้อยกว่าเท่านี้มิเช่นนั้นฉันไม่รับงานนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าวางเป้าหมายในชีวิตที่มันชัดเจนมากเกินไปมีอะไรก็ทำไปเถอะอันแรกเลยก็คือว่ามันจะทำให้เราเครียดน้อยลงอันที่สองถ้าเกิดเรายืนหลักอยู่ในการทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดแล้วเนี่ยเชื่อไหมคะว่าสิ่งต่างๆที่ดีนะคะหรือโอกาสต่างๆมันก็จะมาหาคุณเองอาจารย์อ้อไม่เคยเครียดว่าสักวันหนึ่งฉันจะต้องเป็นอะไรต่ออะไรก็ take one day at a time อันนั้นดีที่สุด
อืมอย่างนี้แสดงว่าถ้าอย่างที่อาจารย์จบด็อกเตอร์มาเนี่ยค่ะ
อือฮึ
อาจารย์
อาจารย์ไม่เคยใช่ใช่นั่นเป็นคำถามที่ดีมากๆนะคะ
plan ไว้ไหมคะ
การที่เราจบด็อกเตอร์มา การที่เราได้เป็นผศ.ตอนนี้กำลังที่ที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะและงานวิจัยเพื่อที่จะเป็นรศ.ถามว่าตอนเป็นเด็กๆฝันไหมว่าวันหนึ่งจะได้เป็นด็อกเตอร์วันหนึ่งจะได้เป็นอาจารย์ไม่เคย นะคะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่าเพื่อนๆคุณทำอะไร คุณมีกิจกรรมอะไรคุณก็ไปตามน้ำนะคะแล้วสักวันหนึ่งคุณก็เจอเองล่ะว่าคุณถนัดอะไร นะคะ จะเริ่มก็ตั้งแต่ตอนที่คุณสอบ entrance ว่าคุณชอบสายวิทย์หรือคุณชอบสายศิลป์หรือวิทย์คณิตนะคะแล้วจากนั้นมามันก็จะค่อยๆค่อยๆตีกรอบให้คุณเนี่ยไปในเส้นทางนั้นแต่อย่าทำเพื่อพ่อเพื่อแม่นะคะทำเพื่อคุณนะคะ อาจารย์อ้อเชื่อว่าพ่อแม่ของเราเนี่ยตอนนี้ยุติธรรมพอที่จะพร้อมจะสนับสนุนว่าไม่ว่าคุณจะเลือกสายไหนคุณเลือกไปเหอะตราบใดที่เขาไม่ต้องช่วยให้คุณเนี่ยเข้าโรงเรียนนี้คุณจะต้องเข้าโรงเรียนนี้หรือมหาวิทยาลัยนี้ด้วยตัวของคุณเองเพราะเดี๋ยวนี้นี่ช่วยไม่ได้ค่ะคุณซอยรู้ดีคุณพัดรู้ดีเพราะว่าเคยเรียนเคยสอนกันอยู่ที่ม.ธรรมศาสตร์ บี บี เอ เขาเข้ามาด้วยตัวของเขาเองและเขาค้นหาตัวเองเจอในระดับหนึ่งด้วยตัวของเขาเองเช่นเดียวกัน
อืม